สวัสดีครับ ผมกษิติคำคงนะครับ วันนี้มา present โครงงานเรื่องรถบังคับตรวจจับสิ่งของครับ ในรายวิชา เอ ไอ และ ไอ โอ ที ครับผม รหัสวิชา ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หก สี่ ห้า แปด ครับ และในกลุ่มของเรานะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ สอง คนก็คือ นายกษิติคำคง หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก นะครับ แล้วก็นายปรัชญารัตนวิฬาร์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ โปรเจกต์ของเรานะครับ มีที่มาจากการที่เราไปเห็นรถอัตโนมัติในโรงงานครับ ในการใช้ ค้นหาแล้วก็ตรวจสอบนะครับสินค้าในโกดัง นอกจากนั้นก็ยังมี รถที่เป็นรถกู้ภัยนะครับ ใช้สำหรับ หาผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ โดยใช้รถแทนการใช้กู้ภัยที่เป็นคนนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดอันตรายต่อตัวกู้ภัยนะครับ เราถึงอยากจะศึกษาในเรื่องของรถที่ใช้ระบบอัตโนมัติเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ อยากที่จะพัฒนามากขึ้นไปอีกนะครับ โดยจุดประสงค์ของโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาและออกแบบรถบังคับนะครับ ที่ใช้ ตรวจจับสิ่งของได้อย่างอัตโนมัตินะครับ สอง นำความรู้จากวิชา Industrial Robotics and Machine Vision นะครับ มาประยุกต์ใช้ สาม นะครับ ออกแบบระบบควบคุมที่สามารถสั่งการได้ในระยะไกลครับ สี่ พัฒนาอัลกอริทึมที่สามารถจำแนกและระบุสิ่งของได้อย่างแม่นยำครับ ห้า เชื่อมต่อระบบกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อส่งข้อมูลในการตรวจจับแบบเรียลไทม์ครับ หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อวิธีการดำเนินงานนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือการคิดหัวข้อโปรเจกต์นะครับ และหัวข้อโปรเจกต์ของเราก็คือรถบังคับตรวจจับสิ่งของครับผม ขั้นตอนที่สองคือการหาอุปกรณ์ที่ใช้ครับ อย่างแรกนะครับคือแผ่นอะคริลิกนะครับ ใช้เป็นโครงสร้างของรถจำนวนสองแผ่นครับ สองคือล้อขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับจำนวนสี่ล้อ สาม มอเตอร์ สี่ ชุดครับ สี่ ชุดน็อต หนึ่งถุงครับ ห้า รางถ่าน เอ เอ นะครับ ที่บรรจุถ่านได้สี่ก้อนครับจำนวนหนึ่งรางครับ หก คือถ่าน เอ เอ นะครับจำนวนสี่ก้อน เจ็ด คือบอร์ดนะครับรุ่น แอล สอง เก้า แปด เอ็น หนึ่ง อันครับ แปด คือบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Cam หนึ่ง อันครับ เก้า สายไฟนะครับจำนวนหนึ่งชุด แล้วก็ สิบ คือ power bank ครับ หนึ่งก้อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่สาม คือขั้นตอนการออกแบบวงจรเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าวงจรของเราเนี่ยมี บอร์ดอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกคือ อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะครับ เป็นสีดำอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางคือบอร์ด แอล สอง เก้า แปด เอ็น นะครับ เป็นตัวสีแดง แล้วเราก็จะมี power supply สองชุดนะครับ ใช้สำหรับ เลี้ยงบอร์ดสองตัว แล้วก็มอเตอร์สี่ตัวครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ คือขั้นตอนที่ สี่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือขั้นตอนการเขียนโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ชุดนะครับ ชุดแรกใช้เขียนโปรแกรมให้กับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะครับ เพื่อ หนึ่ง คือสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับควบคุมทิศทางของรถนะครับ สอง ใช้ตั้งค่าการถ่ายทอดสดวิดีโอครับ สาม ใช้เขียนฟังก์ชันควบคุม จี พี ไอ โอ นะครับสำหรับสั่งงานมอเตอร์นะครับ แล้วก็อีกโค้ดอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นโค้ดที่ใช้สำหรับบอร์ด แอล สอง เก้า แปด เอ็น นะครับ โดยเขียนเขียนโดยใช้ภาษา Python นะครับ เพื่อ หนึ่ง คือดึงวิดีโอผ่าน เอช ที ที พี Stream นะครับ ด้วย OpenCV สอง ใช้โหลดโมเดล YOLO วี ห้า เอ็น นะครับ ผ่านโปรแกรม PyTorch หรือว่า Ultralytics นะครับ สาม ใช้ทำ Object Detection นะครับ ในแต่ละเฟรมแบบ Real Time ครับ สี่ คือใช้แสดงผลแล้วก็บันทึกข้อมูลการตรวจจับครับ ซึ่งในรายละเอียดของการเขียนโค้ดนะครับ ผมขอส่งต่อให้กับนายปรัชญา รัตนวิฬาร์นะครับ ในการอธิบายต่อไปครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายในส่วนของโค้ดของ Arduino นะครับผมเอ่อตรงบรรทัด หก ถึงบรรทัดที่ เก้า เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเอ่อประกาศตัวแปรต่างๆนะครับผม บรรทัดนี้เนี่ยก็จะเป็นการ set pin ในการควบคุมเอ่อตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนบรรทัดนี้เป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานกล้องนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการเปิดใช้งาน Wi-Fi นะครับผม บรรทัดนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันในการสร้างเว็บเพจนะครับผม เพื่อที่จะสามารถควบคุมผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันในการหมุนล้อไปข้างหน้านะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันหมุนล้อไปข้างหลังนะครับผม อันนี้ฟังก์ชันหมุนล้อไปทางด้านซ้าย อันนี้เป็นฟังก์ชันในการหมุนล้อไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันในการทำให้มอเตอร์หยุดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ setup pin ต่างๆนะครับ แล้วก็ setup Wi-Fi ด้วยนะครับผม บรรทัดนี้นะครับก็จะเป็นการเรียก ยู อาร์ แอล ที่กำหนดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น slash forward นะครับผม เมื่อเราทำการเรียก slash forward เนี่ย มันก็จะเรียกฟังก์ชันนี้ออกมาทำงานนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน server begin นะครับ เป็นการทำให้ server run นะครับผม โอเค โอเคครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ Python นะครับ ก็เราจะ import library ที่เราต้องการก่อนนะครับผม ก็จะมี library OpenCV นะครับ แล้วก็ library ของ YOLO model ของเรานะครับแต่ตรงบรรทัดนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการโหลดโมเดล YOLO สิบเอ็ด นะครับผม บรรทัดนี้เนี่ยนะครับ จะเป็น ยู อาร์ แอล ของกล้องนะครับผม ซึ่ง ตัว Python เนี่ยจะไปดึงภาพมามาจาก ยู อาร์ แอล นี้นะครับผม ก่อนที่มันจะไปดึงนะครับ เราก็ต้องมั่นใจก่อนว่าโค้ด Python ที่รันอยู่บนคอมเราเนี่ยนะครับ คอมเราเนี่ยได้เชื่อม hotspot อันเดียวกับตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับผม มันถึงจะดึงมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับคือฟังก์ชันตรวจจับวัตถุนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือฟังก์ชันกำหนดสีให้กับแต่ละคลาสนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันในการวาดกรอบให้กับวัตถุนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันหลักของเรานะครับผม ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นโค้ดที่ทำหน้าที่โหลดภาพจาก ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ตรวจจับวัตถุ ก็มีการแสดงผลนะครับ อันนี้เนี่ยสมมติว่าถ้าหน้าแสดงผลเราอยากจะออกนะครับ เราสามารถกดปุ่ม Q ออกได้ครับผม ผลการดำเนินงานนะครับ โครงงานนี้เป็นระบบควบคุมรถตรวจจับสิ่งของนะครับ ขนาดเล็กผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยใช้บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง Cam เป็นตัวควบคุมหลักครับผม ตัวรถติดตั้งมอเตอร์ ดี ซี นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมทิศทางได้ สี่ ทิศทางครับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม แล้วก็ยังสามารถให้หยุดรถได้ด้วยครับ ผู้ใช้งานนะครับสามารถควบคุมรถได้แบบเรียลไทม์ผ่านหน้าเว็บ อี เอส พี สามสิบสอง Cam สร้างขึ้นโดยใช้เครือข่าย Wi-Fi ในการเชื่อมต่อนะครับ อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยยังทำหน้าที่เป็นกล้องถ่ายทอดสดส่งภาพวิดีโอผ่าน เอช ที ที พี ไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นเนี่ยใช้ภาษา Python นะครับ แล้วก็ Library OpenCV นะครับ ดึงภาพเนี่ยจาก อี เอส พี สามสิบสอง Cam นะครับ มาแสดงผล แล้วก็ประมวลผล Detect Object Detection นะครับ ผ่านโมเดล YOLO สิบเอ็ด เอ็น นะครับผม แล้วก็สามารถตีกรอบรอบๆวัตถุที่เราตรวจจับได้นะครับ พร้อมบอกค่าความแม่นยำด้วยนะครับผม ก็ระบบนี้เนี่ยสามารถต่อยอดพัฒนาหุ่นยนต์อัตโนมัติที่สามารถหลบหลีกสิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นะครับ หรือว่าควบคุมตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ในอนาคตได้ครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ทำการควบคุมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีปุ่มห้าปุ่มนะครับผม จะมีปุ่ม forward reverse left right นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่ม stop นะครับ นี่นะครับก็เป็นผลการทดลองนะครับ ก็คือโมเดล YOLO N สิบเอ็ด N P P T เนี่ย อันนี้นะครับก็จะเป็นผลการทดลองนะครับ ก็คือโมเดล YOLO สิบเอ็ด N P T นะครับ สามารถตรวจจับได้นะครับผม ข้างบนซ้ายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสามารถตรวจจับโทรศัพท์กับเมาส์ได้นะครับ บนขวาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถตรวจจับขวดน้ำแล้วก็กระถางต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับผมจะสามารถเห็นได้ว่าโมเดลนี้เนี่ยตรวจจับหน้าคนได้นะครับผม และนี่คือการทำงานของรถครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ